ออกดีมากเลยเหลืองอุ้ยหุย สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้สรรหามาฝากมาพบพ้อพี่น้องอีกคือเก่านะคะ ในการวิธีเตรียมเส้นไหมทั้งเครือเนาะมื้อนี้สรรหามาฝากสิเฮ็ดทั้งเครือนะคะ แต่ว่ามาฟอกไหมก่อนนะคะ อันนี้คือไหมที่เราฟอกจากขี้เถ้า ง่ายๆนะคะขี้เถ้าในครัวเรือนเลยนะคะ พี่น้องก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ง่ายที่สุดเนาะ คลิปก่อน คลิปก่อนเป็นคลิปที่ใส่น้ำด่างสำเร็จนะคะ สมัยใหม่จักหน่อยคลิปนี้จากขี้เถ้าล้วนๆเลยนะคะ ง่ายๆเอาในครัวเรือนเลย ง่ายที่สุดเลยนะคะ พี่น้อง ตั้งแต่หูเครือก่อนสรรหามาฝากก็เคยเฮ็ดนะคะ แต่ว่าจะไปหาไม้นั่นไม้นี่มาเผาเนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นขี้เถ้านะคะ แต่ว่าอันนี้ เฮ็ดง่ายที่สุดเลยคือในครัวเรือนเลย เป็นขี้เถ้าที่เราสุมฟืนเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่ในเตาอยู่ในครัวเรือนของเราเลยนะคะ พี่น้อง เราก็มาเบิ่งกันเลยจ้า นี่ก็คือเตาเรานะคะ เดี๋ยวเราสิมาเอาขี้เถ้ากวาดเอาให้มันเบิดนะคะ ขี้เถ้าอยู่ในเตาในครัวเรือนของเรานี่แหละพี่น้อง ง่ายๆที่สุด แต่ก่อนสรรหามาฝากสิไปสุมไม้ อัน ไม้ตาลแน่นะคะ เกสรของ ต้นบักตาลนะคะ ใบบักตาล ก้านตาล หรือว่าต้นกล้วย ต้นกล้วยสุมไฟแห้งแล้วก็มาสุมไฟต้นบักฮุ่งนะคะ จั่งซี้นะคะ อันใดที่เพิ่นคิดว่ามันเป็นต้นไม้กัดๆ คนโบราณเพิ่นก็สิหาแบบนั้นนะคะ ซึ่งสรรหามาฝากก็เคยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะคะ แต่ว่าคลิปนี้เรามาเอาอยู่ในเตาเลยนะคะ พี่น้อง ให้พี่น้องเห็นว่ามันง่าย แล้วเราก็สิมาเทน้ำใส่นะคะ พี่น้อง การผสมน้ำเราก็กะเอาเลยนะคะ พี่น้อง ขี้เถ้าหลายๆก็ได้ ขี้เถ้าหลายแฮ่งกัดออกดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็สิตั้ง ถิ้มไว้ให้มันนอนนะคะ ให้เราจะใส่แต่น้ำใส ค่ะ พอมันนอนลอยฟูน้ำกวนดีๆ เราก็จะแช่ไว้หนึ่งคืน สรรหามาฝากจะแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ แต่ว่าความเป็นไปได้ก็คือสามารถแช่ได้หลายกว่าหนึ่งคืน ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำขี้เถ้าที่สรรหามาฝาก ตักน้ำใสออกแล้วนะคะ พี่น้อง พี่น้องเมื่อคืนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่าเป็นฟ้าเป็นฝนนะคะ แล้วก็มืดดึกพร้อม หลังจากที่เราแช่ไว้ แล้วๆหนึ่งมื้อนะคะ ยามมื้อคืนมาสรรหามาฝากก็เอามา มากรองเอาน้ำใส่ใส่หม้อไว้แล้วก็ เอาปอยไหมจุ่มแช่ไว้ทั้งคืนแช่ไว้พร้อมๆกันนะคะ เราจะเอาน้ำใสๆแบบนี้นะคะ น้ำขี้เถ้าก็จะเป็นลักษณะมึนๆ นี่คือน้ำขี้เถ้าแช่ไว้หนึ่งคืน ต่อไปเราก็จะเอาปอยไหมขึ้นมาต้มแล้วพี่น้อง หลังจากที่เราแช่ไว้แล้วเนาะ เราก็จะเอาปอยไหมทั้งหมดนี้ขึ้นมาต้มโดยการห่อผ้านะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะคะพี่น้อง สูตรโบราณบ่ได้ลงทุนอิหยังนะคะ ไม่ได้ลงทุน เป็นสูตรโบราณที่คนโบราณเพิ่นใช้จากธรรมชาตินะคะ สำหรับผ้าห่อเราก็จะหาเป็นผ้ามุ้งนะคะ ผ้าบางๆทบจากสองทบพี่น้อง นำมาห่อ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ประหยัดธรรมชาติที่สุด แล้วก็ดีสำหรับผู้มันจะบ่ยุ่งยากในการมายกมาโยกไหมนะคะ เราจะต้มทิ้มไว้ แล้วก็ไปหาเฮ็ดอย่างอื่นได้นะคะ โดนๆเทื่อนานๆ ห้านาทีสิบนาทีก็จั่งค่อยมาโยกเทื่อหนึ่งนะคะ เมื่อห่อเสร็จแล้วเราก็จะหาเชือกฟางมามัด เดี๋ยวเราไปหาเชือกฟางมามัดนะคะ ในขั้นตอนต่อไป ก็จะมัดแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปต้ม เราก็จะนำไปต้มเลยนะคะ นี่คือหม้อ หม้อน้ำร้อนที่เราต้มร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำสีละลายจักหน่อยเนาะคะนะคะพี่น้อง สนามาฝากก็ใส่ประมาณครึ่งปิดนะคะ ครึ่งกระปิบ ใส่น้ำร้อนนะคะ น้ำต้องร้อนก่อนเนาะพี่น้อง เราก็จะต้มถิ่มไว้นะคะ มีเวียกก็ไปเฮ็ดนะคะ พี่น้องสลับกันไปแล้วเราจั่งค่อยมาเบิ่งสลับกันนะคะ เราก็หาไม้หรือหาอิหยังก็ได้นะคะ มาคล้องบ่วงที่เรามัดเชือกไว้ เพื่อจะบ่ให้เชือกตัวนี้จมเวลาเรามายกมาโยก มันจั่งค่อยสิบ่ร้อนนะคะ กระดังไฟเลย ไฟใส่เลยนะคะ พี่น้อง เอาให้เดือดเลยค่ะ แล้วก็ค่อยมายกโยกโยกแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะน้ำที่น้ำกาวไหมออกมา เมื่อเราต้มแล้วนะคะ จะต้องคอยโยก คอยโยก คอยจุไฟใส่ วิธีซ้อมสังเกตนะคะ ว่ากาวไหมเราออกดีส่ำใด เราก็เบิ่งจากน้ำที่มันออกมานะคะ เป็นสีเหลืองเข้มก็แสดงว่ากาวไหมเราออกดีนะคะ
ผ่านไปแล้วนะคะสองชั่วโมงต้มทิ้งไว้ โอเค จะแกะให้ดูนะคะ สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมง เฮ็ดให้เบิ่งอย่างละเอียดร้อนๆจักหน่อย นี่ ประมาณนี้ ปล่อยไหมเขาก็สิบ่ยุ่งกัน จืด สามารถบายได้นะคะจับได้โดยบ่ต้องใส่ ถุงมือก็ได้ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ จากนั้นเขาก็สิไปล้างนะคะ ตอนนี้ยังปั่นบ่ได้นะคะ มันร้อนมันร้อน เดี๋ยวเราปั่นแล้วไปล้าง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันแห้งแล้วมันสิ เอาออกส่ำใดนะคะกาวไหม
อันนี้ก็คือไหมที่เราฟอกจากน้ำขี้เถ้าแล้วนะคะ หลังจากที่เราต้มดองได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาล้างน้ำตามขั้นตอนที่เราด่างล้างคือเราเฮ็ดจากฟอกจากด่างสำเร็จนะคะพี่น้อง ล้างน้ำหลายๆน้ำล้างให้สะอาด แล้วก็นำไหมเรานี่มากระตุกกระตุกให้แห้ง คือกันเฮ็ดคือกันนะคะขั้นตอนนี้ทำเหมือนกันเป็นการจัดระเบียบเส้นไหมนะคะ นี่คือวิธีการต้มแบบห่อนะคะต้มแบบห่อจะดีจังซี่นะคะคือการไหมมันจะบ่พันกันเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ที่จะมานั่งโยกไหมหรือว่ายกไหมขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไหมที่เราฟอกเราได้มาก็จะเป็นไหมถือว่า คุณภาพจากการฟอกจากขี้เถ้าดีมากเลยนะคะพี่น้องค่ะนี่คือภูมิปัญญา ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราจากรุ่นสู่รุ่นนะคะธรรมชาติจริงๆค่ะ จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่น้องนำมาฝากพี่ฝากน้องวิธีดีๆภูมิปัญญาดีๆนะคะ ฝากพี่ฝากน้องให้นำไปใช้นะคะเหมาะ อ่าตามสภาพของตัวเองนะคะบ่ว่าจะเป็นการใช้ด่างสำเร็จหรือว่าด่างจากขี้เถ้าที่สรรหามาฝากนำมาสู่พี่น้องเบิ่งนะคะ ก็ นำไปใช้ตามสภาพตัวเองเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะอยู่ดีมีแฮงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แจ้งเตือนกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆขั้นตอนต่อไปในการทำเส้นไหมด้วยนะคะพี่น้องค่ะไปแล้วค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ